ที่จะไว้3ต้นนะครับนะ
เออ
ดูที่ว่าเป็นยังไง นะแปลงนี้ดินร่วนซุยขนาดไหนโอ้นะ
โอ้เบลเลอร์เบล่า
ใหญ่ครับมันใหญ่ครับ
อ่ะไหนลองดู นะครับ
เที่ยงโค้งมาเฮียเหมือนสุดเลยครับ
นะ
นี่ไงนี่ไงดู
นี่
เนี่ยอ่ะยังมีอีกดิผมว่าเนี่ย
ดู เออมีอีก
ลองดูดิ แค่ ลองดูมันอยู่ มันยังมีลงไปใต้ดินอีก นะ
ชั้นบนชั้นล่าง
เดี๋ยวเอาชั้นบนก่อนดูแค่ชั้น
โอ้โห
นี่
บนก่อน
นะครับ นี่มาหมดแล้วเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่ถึงอ่ะก็
เออ เนี่ยเคียงออกมาเออนั่นแหละ
ดิน ชนอีก <laughs> เจออีกนะ
แข็งเลยนะ
ดินออกแข็งนิดนึง นะก็อย่างที่ว่าแหละแปลงนี้ไม่เคยเจอผ่านสามมาเลย นะเพิ่งปีนี้เป็นปีแรกปีหน้ายิ่งสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับ ยิ่งระเบิดดินดานข้างล่างได้เนี่ยหัวจะสมบูรณ์ นะหัวจะสมบูรณ์ นี่เราเห็นแค่กิ้งกือนะยังไม่เจอไส้เดือนเลย เนี่ย ถ้าไส้เดือนเนี่ยจะดินยิ่งเล่นซุยกว่านี้อีกนะครับ นะต้องไปสักพักหนึ่งนะอันนี้หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่
นับได้10ยัง
แปลงเนี่ย ที่บอกที่แรกก็แปลงค่อนข้างจะเล็กนิดนึง นะชักร่องแค่ร้อย อะไร110 นะ
สิ
ไม่ต่ำกว่า120จะสวย
โอ้โหหัวนี่
นะครับ นะออกไปนู่นแล้ว
โค้งใส่โค้งมาเฮีย
มันไปไม่ได้มันต้องเข้ามาอีกไงครับมันไปไม่ได้แล้ว
ใส่โค้งอ่ะเออ
มันต้องหากินนะ
บ่สุดเลย
มันสุดร่องมันเนาะ
สุดร่องมานะครับถ้าร่องใหญ่ก็ยิ่งดีอย่างที่ผมบอกนะ
มันสุดร่องอ่ะ โค้งเลยอ่ะ
เอาลองนับดิอ่ะ
โค้งของมันเองอ่ะ
เอานะหนึ่ง มีอีกไหม
ตัวหัวใหญ่นะ
มีที่ไหนมันแข็งตรง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ที่เห็นก็11แล้ว
8 9 10 11
ที่
11
นี่อีกตัวนึงนี่ใช่ไหม เราเห็นได้ว่าเห็นมีอนาคตอยู่แล้ว11แล้ว นะครับ นะตัวเนี้ยถ้าดิน ปีต่อไปเนี่ยปรับสภาพดินแล้วก็พยายาม ถ้ารู้ดินดานให้ได้ฐาน3นะแปลงยกให้ใหญ่กว่านี้
ครับ
นะถ้าใหญ่กว่านี้เราจะเห็นชัดเจนยิ่งกว่านี้
ตัวนี้มันก็จะมาสนกันแล้วนั่นน่ะ
นะครับ นี่ก็มานี่เลยครับเนี่ย
คน
นี่มานี่ อันนี้มางี้เรื่องมางี้เรื่องตีโค้งมาอีกดูดิ
ต้นหวานต้นนี้ต้นนี้
เอามาตัวนี้เนี่ยนะ
มันต้นนี้ ชนแล้วเนี่ย
ดูแล้วมันจะถี่ได้นะ
ชนกันแล้ว
ที
ครับ
มันชนกันแล้ว
เนี่ย
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
ปลูก10
หัว70ขึ้นนี่ปลูก60
7ถ้า70 70 80หรือ90ยิ่งดี
70 8
หัวมันขนาดนี้แหละครับหัวมันเวลาออกมาแล้ว นะนี่เราปลูกทีไป นะ ปลูกทีหนึ่งชักล่องเล็กไป นะครับนะปลูกทีชักล่องเล็ก ก็ครั้งนี้เป็นครูก่อน
ครับ
ครั้งต่อไปเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นด็อกเตอร์
ครับ
นะครับนะ
นี่แปลงนี้จะไว้3ใช่ไหม
แปลงนี้ไว้3ต้นนะครับเราจะเทียบหัวกันดู ต้นต่อต้นว่าเป็นยังไงถ้าเราคิดว่า10 11 หัว10 หัวเนี่ยนะ ถ้าหัวละกิโลก็คือ11 กิโล11 กิโลไร่นึงมันปลูกได้ประมาณ 1,650 ต้น นะเราคิดแค่ 1,500 ก็แล้วกัน นะถ้าร้อยหนึ่ง ก็เท่ากับ 1,000เท่ากับ10 ตัน
10 ตัน
นะแล้วอีก500ต้นก็คือ อีก500 กิโล
15 ตัน
15 ตันถ้าลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่า 15 ตัน นะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับตีไปหัวละกิโล นะโดยเฉลี่ย
เนี่ยเอาแบบนี้เนี่ย
นะครับ งั้นอยู่ที่การดูแลรักษานะสภาพดินปรับสภาพดินให้ได้ ปรับสภาพดินยกแปลงให้ได้แล้วฉีดยาตามที่ ฉีดยาฉีดฮอร์โมนตามที่เรากำหนด ครับตรงนี้ก็คือถ้าทำตามนั้นนะครับ ผมการันตีได้นะคือปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงคือฟ้าฝน นะครับฟ้าฝนเพราะว่า
มันเริ่
พืชเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่แค่4อย่างนั่นเอง
ม ครับผม
หนึ่งเรื่องดิน
ดูที่มันเริ่มแตกแล้วน่ะดินน่ะมันเริ่มลงหัวดินเริ่มแตกข้างต้นมันเนี่ยนะ
ยังว่า
มันจะลงหัว
ของฉันนั้นไม่เคยจะไม่เคยลองขุดดูเลย
ครับ
ก็ถึงว่าเมื่อวานนี่แหละ
ครับ นั่น
ไปขุดดูเอ้ามันทำไมหัวไวยังวะ
แล้วกบเหมือนเดิมกบเหมือนเดิมกบแล้วกดหน่อย
มีหัวไวเนาะ
นี่เริ่มแล้ว ครับนะ ขุดเข้ามา กบเข้ามานะครับ
ติดอย่างเดียวดินมันก็สูง ไปไม่ทัน
นะก็ สำหรับ คลิปนี้พี่เชิญ นะ สำหรับคลิปนี้เรามาเยี่ยมชม ตรงนี้15 ไร่ นะ15 ไร่ของพี่ดม นะ เป็นปีนี้เป็น ครู ฝึกสอน นะ ปีหน้าเป็นครูอาชีพ ปีต่อไปเป็น ระดับบรมครูเป็นด็อกเตอร์ นะครับนะสำหรับ คลิปวันนี้ นะ พี่เคยปลูกมันมาก่อน
เคยมา2 ปี
มา2 ปี ปีนี้ เทียบกับพี่ที่ทำมากับพี่มาดูแปลงของพี่อุดมมันเป็นยังไง
ดีกว่าเยอะเลยครับ
ดีกว่า แล้วที่ผ่านมานี่คือ
ครับ
ปลูกตามชาวบ้าน
ปลูกมั่วครับปลูกมั่ว
ปลูกมั่ว
ครับ
เอานะ
ครับ
ครับงั้นก็เดี๋ยวฝากสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจนะครับที่อยากจะปลูกมันนะครับสามารถติดต่อที่ผมได้นะครับในตัวแทนของเพชรบูรณ์นะครับผมสมพานนะครับคนสร้างมันนะครับที่เบอร์โทร 096 325 6656 นะครับเรายินดีที่จะให้คำแนะนำและเพิ่มผลผลิตให้ท่านปลดหนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ นะ เอาไว้แค่นี้ก่อนอีกประมาณ อายุมันครบ4 เดือนเราจะมาติดตามหัวมันว่ามันใหญ่ มากน้อยกับขนาดไหน นะครับจากวันนี้ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทีมงานคนสร้างมันและก็เจ้าของไร่พี่ดมพี่ใหญ่นะ ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของไร่และก็ที่ให้โอกาสเรามาถ่ายทำนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับครับ